ดีจังจัง ตั๊กแตนชลดา อันธพาล แต่
เอ๊ะ สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอก บัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
Upgrade the new generation. ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำ
ครับ
เฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอขอโทษครับเจ๊
ขอโทษครับเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยว
เจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊ครับ
ทำเลย
ทำเดี๋ยวทำ
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เฮ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้าเฮ้ย
ครับ
P. P. Pizza.
อืมซื้อ
Pepperoni pizza.
อืม
Pink pigs.
อืม ไม่ได้เราสองอืม
Puppies.
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ เฮ้ยวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆไงเจ๊
ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ย นี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
อืม
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
ตาตำ
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้
เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
ครับผม
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ค็อกเทลไม่เคยพี่พี่มีมีความผิดค็อกเทล เหียงก็บ่เฮ็ด ฟ้าว
นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
แม่ตบด้วยค่ะใคร
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว
อืม
ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออ
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
มือไม่มีคือไหนก็ทำไรเนี่ย
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนี่แหละ
งอน
ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชั่วอย่างแกออกไป ออกไปออกไปเลยไป
เออไปก็ได้สิครับ
ไป ออกไป
อืม ออกไป อืมแกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียอะตอมฉันไม่ แกไม่ต้องมาเรียกอะตอม โอเค
นะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้คโนโวมา
ทุกการที่ได้ที่ได้ก็จะดีกิจจังช่วยเหลือคนเดือดร้อนด้วยความตั้งใจนะจ๊ะ
จะทางอย่าปล่อย ลาให้เปล่า
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมภาพเครื่องบินโดยสาร
อืม
ซี เก้าหนึ่งเก้า ซึ่งเป็นเครื่องบินพาณิชย์ลำแรกของจีนครับรองรับผู้โดยสารได้
อืม อืม สีฟ้า
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ที่นั่งเปิดทดสอบเที่ยวบินเที่ยวแรกตามมาตรฐานการทดสอบการบินเพื่อให้ได้ใบรับรองเป็นเครื่องบินที่สามารถเดินอากาศได้อย่างปลอดภัยนะครับลาไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
อืม สีฟ้า
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ทุกวันนี้ประเทศไทยยังมีทรัพยากรพร้อมมูล ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล ซึ่งเราสามารถนำมาใช้เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ และเสถียรภาพอันถาวรของบ้านเมืองได้เป็นอย่างดี ข้อสำคัญเราต้องรู้จักใช้ทรัพยากรนั้นอย่างฉลาด
ไม่มีคนซับใดๆทั้งสิ้น
คือไม่นำมาทุ่มเทใช้ให้สิ้นเปลือง
ขอให้เปลือง ขอให้มีประโยชน์ดีๆนะ
ไปโดยไร้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า
ฉันไล่เธอออก
หากแต่ระมัดระวังใช้ด้วยความประหยัดรอบคอบ
ขอให้ไม่มีความรอบคอบ
ประกอบด้วยความคิดพิจารณาตามหลักวิชาเหตุผล
เห็น
และความถูกต้องเหมาะสม โดยมุ่งถึงประโยชน์แท้จริงที่จะเกิดแก่ประเทศชาติ
ลองได้ช่วยคิดจ้ะ
ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยืนยาว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว